สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวสเก้าสามสี่อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าลงพื้นที่ตรวจกำกับดูแลและให้คำแนะนำนางชลอมั่นปานที่ได้รับโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพด้านการเกษตรแบบยั่งยืนโดยยึดหลักแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งจะเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นณพื้นที่บ้านหินโงนหมู่ที่สองตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ฐานผลิตพันธุ์ปลาดำเนินการเคาะปากปลานิลจิรดาได้จำนวนไข่ปลาประมาณ สองหมื่นสามพัน ฟองนำเข้าสู่กระบวนการเพาะฟักไปจนถึงการอนุบาลลูกปลาในกระชังเพื่อรอการแจกจ่ายให้กับหน่วยงานใกล้เคียงและราษฎรที่ร้องขอต่อไปณศูนย์การเรียนรู้ฐานผลิตพันธุ์ปลาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์